ชิ้นส่วนตัวนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการทำ Magic Ring แบบสองห่วงค่ะ แล้วก็ถัก หก เอ็กซ์ ลงใน Magic Ring ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วก็รูดปิด Magic Ring ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ โซ่หนึ่ง ดึงแล้วก็แถวที่สองนะคะ หลักแรกเราจะถัก V ค่ะ แถวต่อไปก็จะถัก W หรือว่า สาม เอ็กซ์ ลงในหลักเดียวกันนะคะ ต่อด้วย สอง V ค่ะ V ที่หนึ่ง V ที่สอง หลักถัดไปก็ W ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ถัก V ค่ะ ก็เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ จากนั้นนะคะ แถวที่สามค่ะ โซ่หนึ่ง แถวที่สามก็จะเริ่มด้วยการถัก สอง เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็สามหลักถัดไปถัก V ค่ะ หนึ่ง V สอง V สาม V ต่อด้วย สี่ เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แล้วก็สามหลักถัดไปก็ถัก V ค่ะ หนึ่ง V สอง V สาม V ส่วนสองหลักสุดท้ายถัก X ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ แถวที่สี่นะคะ เริ่มต้นด้วย สอง เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ค่ะ โดยทุกชิ้นส่วนของแพทเทิร์นตุ๊กตาตัวนี้นะคะ บีจะถักหลักแรกนะคะ ลงในหลักเดียวกับที่เราเลื่อนห่วงค่ะ แถวที่สี่ สอง เอ็กซ์ แล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วย X V จำนวนสามชุดค่ะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง X V ชุดที่สาม ต่อด้วย สี่ เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย X V จำนวนสามชุดค่ะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง X V ชุดสุดท้าย สองหลักสุดท้ายถัก X ค่ะ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แถวที่ห้านะคะ เราจะถัก X ลงในทุกหลักค่ะ แถวนี้รวมแล้ว ยี่สิบหก x ค่ะ จากนั้นมาดูแถวที่หกกันค่ะ ค่ะ แถวที่หกนะคะ ก็จะเริ่มด้วย สอง x ค่ะ จากนั้นถัก V แล้วก็ สอง x จำนวนสามชุดค่ะ V สอง x ชุดที่หนึ่ง V หนึ่ง x สอง x ชุดที่สอง V หนึ่ง x สอง x ชุดที่สาม แล้วก็ต่อด้วย สี่ x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็ V แล้วก็ สอง x จำนวนสามชุดค่ะ V สอง x ชุดที่หนึ่ง V สอง x ชุดที่สอง V สอง x ชุดที่สาม สองหลักสุดท้าย x ค่ะ หนึ่ง x สอง x เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก โซ่หนึ่ง จากนั้นแถวที่เจ็ดถึงเก้านะคะ จะถัก สามสิบสอง x ค่ะ แล้วเรามาดูแถวที่สิบกันค่ะ ค่ะ แถวที่สิบนะคะ ก็จะถัก สิบสอง x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สิบเอ็ด x สิบสอง x แล้วก็ถัก A ค่ะ สี่ x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ A จากนั้นก็ที่เหลืออีก สิบสองหลักก็จะถัก สิบสอง x ค่ะ ถักไปแล้ว หนึ่ง x นะคะ สอง สาม สี่ สิบเอ็ด สิบสอง เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก แล้วก็แถวที่สิบเอ็ดก็จะถัก x ลงในทุกหลักนะคะ รวมแล้ว สามสิบ x ค่ะ แล้วเรามาดูแถวที่สิบสองกันค่ะ แถวที่สิบสองนะคะ ก็จะเริ่มด้วย สิบเอ็ด x ค่ะ หนึ่ง x สอง สาม สิบ สิบเอ็ด x แล้วก็ A ค่ะ ต่อด้วย สี่ เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง เอ็กซ์ สาม สี่ แล้วก็ A ค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่ะ สิบเอ็ด หลักที่เหลือก็จะถัก สิบเอ็ด เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ค่ะ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก จากนั้นนะคะ แถวที่ สิบสามถึงสิบหก เราจะถัก x ลงในทุกหลักค่ะ รวมแล้ว ยี่สิบแปด x ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่ สิบเจ็ด กันค่ะ ก็แถวที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะถัก x a จำนวนสองชุดค่ะ x a ชุดที่หนึ่ง x a ชุดที่สอง แล้วก็จากนั้นก็จะถัก หก x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อด้วย x v จำนวนสองชุดค่ะ x แล้วก็ v ชุดที่หนึ่ง x แล้วก็ v ชุดที่สองค่ะ แล้วก็ต่อด้วย หก x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ x a นะคะ จำนวนสองชุดค่ะ x a ชุดที่หนึ่ง x a ชุดที่สองค่ะ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก โซ่หนึ่ง แล้วก็แถวที่ สิบแปดถึงสิบเก้า นะคะ ก็จะถัก x ลงในทุกหลัก รวมแล้วแถวละ ยี่สิบหก หลักค่ะ หลังจากถักแถวที่ สิบเก้า เสร็จแล้วนะคะ ก็เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นก็ตัดไหมนะคะ โดยเหลือยาวไว้สำหรับเย็บติดกับส่วนหัวค่ะ แล้วก็ดึงไหมออกค่ะ ดึงให้ปมไหมเล็กลง ค่ะ แล้วก็ส่วนของเท้านะคะ เราก็จะถักทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ห้าโซ่ค่ะ เริ่มด้วยการทำปมไหมก่อนนะคะ เริ่มด้วยการตวัดเข็มขึ้น แล้วก็จับไว้นะคะ ดึงไหม เกี่ยวไหม ดึงผ่านห่วง แล้วก็ดึง ก็จะได้ปมไหมแล้วค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้าโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ จากนั้นนะคะ จะถัก X ลงในโซ่ที่สองจากเข็ม โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง แล้วก็ถัก สอง เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ในโซ่สุดท้ายนะคะ ก็จะถัก สาม เอ็กซ์ ลงไป หรือถัก W นั่นเองค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วเราก็จะถักอีกฝั่งหนึ่งของโซ่ค่ะ ด้วยการถัก สอง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วในโซ่สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะถัก V หรือว่า สอง เอ็กซ์ ลงในหลักเดียวกัน แล้วเราก็จะเลื่อนห่วงติดกับ หลักแรกนะคะ ดึงลดขนาดของเลื่อนห่วง แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ ดึงลดขนาดของโซ่ จากนั้นแถวที่สองนะคะ ก็เริ่มด้วยการถัก V นะคะ ลงในหลักแรกก็คือหลักเดียวกับที่เราถักเลื่อนห่วงไว้นะคะ จากนั้นสองหลักถัดไปก็ถัก X ค่ะ แล้วก็อีกสามหลักถัก V ค่ะ V ที่หนึ่ง V ที่สอง V ที่สาม V ที่สามค่ะ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ค่ะ สองหลักสุดท้ายก็จะถัก V ค่ะ V ที่หนึ่ง V ที่สอง เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ ดึง โซ่หนึ่ง แล้วก็ดึงค่ะ แถวที่สาม X ลงในหลักแรกกับที่เราเลื่อนห่วงนะคะ แถวหลักถัดไปก็ V ค่ะ อีกสองหลักถัก X X ที่หนึ่ง X ที่สอง แล้วก็ต่อไปเราจะถัก X V จำนวนสามชุดค่ะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง X V ชุดที่สาม แล้วก็ สอง X ค่ะ X V อีกสองชุดค่ะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง จากนั้นเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แถวที่สี่ถึงห้าก็จะถัก X ทุกหลักนะคะ รวมแล้วแถวละ ยี่สิบสอง X ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่หกกันค่ะ แถวที่หกนะคะ ก็จะถัก สี่ X ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นจะถัก ห้า A ค่ะ A คือถักสองหลักร่วมห่วงพร้อมกันนะคะ หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ A ห้า A จากนั้นที่เหลืออีกแปดหลักจะถัก X ค่ะ หนึ่ง X สอง เจ็ด แล้วก็ แปด X ค่ะ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก โซ่หนึ่ง แถวที่เจ็ดนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการถัก สี่ X ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ สาม A ค่ะ A ตัวที่หนึ่ง A A ตัวที่สองค่ะ A ตัวที่สาม แล้วก็เจ็ดหลักที่เหลือก็จะถัก X ค่ะ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แถวที่แปดค่ะ ก็เริ่มด้วย A ค่ะ แล้วก็ แปด เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เจ็ด แปด แล้วก็ A ค่ะ สอง เอ็กซ์ ค่ะ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ แถวที่เก้านะคะ เราจะถัก x ลงไปทุกหลักรวมแล้ว สิบสอง x ค่ะ โดยแถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายที่เราใช้ไหมสีขาวค่ะ สอง สาม x สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมผ่านห่วง แล้วก็ตัดไหมค่ะ ก็ดึงไหมออก แล้วก็ดึงให้ปมไหมแน่นนะคะ ก็แถวที่สิบนะคะ เราจะใช้ไหมสีน้ำตาลค่ะ ก็ด้วยการแทงเข็มลงในหลักแรก แล้วก็ไปเกี่ยวไหมสีน้ำตาลผ่านหลักแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วง ก็ถัก X นะคะ ลงไปในหลักเดียวกันนี้ ด้วยการถักทับทั้งปลายไหมสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ จากนั้นเราก็จะถักทุกหลักนะคะด้วย x รวมแล้วแถวนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง x ค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด x สิบสอง x ก็เลื่อนห่วงติดกับหลักแรกนะคะ ดึง แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นแถวที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก นะคะ เราก็จะถักเหมือนกันคือ สิบสอง x ค่ะ โดยก็จะระหว่างที่ถักก็ยัดใยไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่ สิบเจ็ด กันค่ะ แล้วก็แถวที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแถวสุดท้าย เราจะถัก หก เอ ค่ะ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ แล้วก็ หก เอ เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยัดใยเพิ่มเข้าไป แล้วก็เย็บปิดรูนะคะ ด้วยวิธีการเดียวกับตอนที่เราทำส่วนหัวค่ะ